โน่นโอ้ย
นู่นอีกเนาะนู่นน่ะ
พี่น้ำไปเลย นี่จ้ะเยอะมากเลยต้นนี้ดกมากเลย
อืม
ต้นเยอะมากดกมาก
เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไปเก็บเงาะกันนะเงาะ เงาะป่า <laughs> ขึ้นเลยเนี่ย วันนี้เรามีเปิดประทุนนะครับ
โอ้เราไปถึงบ้านแล้วไปอาบน้ำ
ว่า
อืม
เปลี่ยนผ้าเลยเด้อ ไม่มีเวลา
โอ้ดูแม่ดกไม่ใช่ตรงนี้ข้างล่างนะ
เยอะสี่ห้าต้นหาที่อะ บ้านเราอยู่แล้วสิบบาทสิบบาทเนาะต้นนั้น ไม่ทางโน้นมันไม่ใช่ออกข้างนอกเยอะห้าหกต้นนั้นน่ะ
แล้ว โอ้
โอ้ทางไปดีเลย แสดงว่ามันแค่ไม่ขับได้มีดีกว่านะ อืม โอ้นี่เป็นสระ อืม
สระเนี่ยมาเอาอึ่งนะครับ
โอ้เหรอ
ที่มาเอาอึ่งตอนนั้น
ไม่ติดเสียงเลยแจ๊บเนี่ย
อันนั้นก็นี่
เต็มหมดเลย
อันนี้ก็ใช่หมดเลยเหรอ
ใช่ใช่
โอ้แม่ไม่ใช่
เนี่ยสวนยางนะใช่หมดเลยสวนยาง
มีสวนยาง
ระวังระวัง
มะม่วง เก็บ โอ้ฝนก็ตกแล้ว ดูเงาะนะเห็นแล้วต้นเงาะนะเห็นไหม
ไหน
อ่า
อ๋อ
อ้าวฝนตกแล้ว
ฝนก็ตกจังเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาใบกล้วยนี่ ถึงแล้วครับ เงาะ
โอ้ร่วงเต็มเลย โอ้ฝนก็ตกแล้วนะ
ฝนลงมาพอดีเลย
นะ